จ้าพ่อจ้าสวัสดีค่ะ ฮัลโหลพ่อ
ครับ
เพลงน้อยน้อยเฮาเพลงไหน
น้อยก็
ปาดเข้าบนล่าง
บนรางสามน้อยผมก็
บ่เข้าแต่ปกติเนาะพ่อเนาะ
ปกติว่าเขา
อืม อย่างอื่นเข้าบนล่างบนล่างมาเบิดเลย ลาวพัฒนาก็เข้าบนล่างอีกอยู่ในชุดเต็มเนาะพ่อเนาะ
เฮ็ดเต็มเขา
โอ้ ชุดเต็มเข้า
สองหกหก
เออ ชุด เอาสองเก้ากับเขาอีก
ครับ
ปาด เขาเทิงอันล่างทั้งบ้านพ่อเขาเทิงล่างทั้งนี่พร้อม
ครับ
แต่ลาวพัฒนาของชุดของพ่อเก้าหนึ่งโตเดียโตแรกเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
<laughs> โอ้คักคักคักท่านผู้ชม เอฟ ซี เพิ่นบอกว่ามื้อเช้าเพิ่นบอกว่า ถ้าถือเอ่อลาวพัฒนานำพ่อพ่องวดนี้เดี๋ยวส่งค่ากาแฟไปให้ว่าซั่นเดี๋ยวถ้าฟังมึง โอ้ เขาเจ้าซ่อมมาสองสามงวดแล้วเนาะมันเข้ามาตลอดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้า เอาเอาน้อยต่อน้อยก่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอเคน้อยก่อนน้อยก่อนโอ้น้อยก็เข้าดีมื้อนี้ บนล่างบนล่างตลอดเลย ฮานอย เลขลักตัวใดพ่อจ๋า
เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม
เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม ตัวประกบสี่ห้าหก เจ็ดแปด จับคู่บนล่าง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด เลขวินตัวใดพ่อจ๋า
แปดสองห้าหกสาม
แปดสองห้าหกสาม ระวัง ระวังแปดกับสองเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มื้อนี้ระวังเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งก็มาดีเนาะพ่อเนาะ
ครับวันนี้หนึ่งกับว่าอะไร
อืมหนึ่งก็มาหลายอยู่
เจ็ดกับว่า
เอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขก่อนพ่อจ๋า ตัวเลขแนวทางของฮานอยของพ่อพรหมหลังจากเขา บนล่าง สามน้อย บ่เขาน้อยหนึ่งกาชาดกับเขาล่างอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เขาเอ่อกาชาดเขาบน กาชาดเขาบน เอาถือว่าโอเคอยู่ ไปต่อมืออื่นค่ะท่านผู้ชมค่ะวันที่สิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขหลักเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม ตัวประกบ สี่ห้าหกเจ็ดแปด จับคู่บนล่าง เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปด หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปด สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปด เลขวิ่นแปดสองห้าหกสามระว่างแปดกับสองเนาะพอเนาะ เอาท่านผู้ชมขาไผมักไผชอบกระจัดขัดกระพานค่ะบ่เป็นหยังเพราะว่าตัวเลขแนวทางของพ่อเขาดีคักเนาะค่ะเนาะฮานอยช่วงนี้เขาดีลาวแฮงเขามาติด ติดกันหางวดแล้วค่ะท่านผู้ชมขา หลังจากเอาตัวเลขแนวทางฮานอยกับพ่อพรมแล้วก็สิไปลาวต่อ เอาช่วงนี้พ่อมีหยังสิเว้ากับแฟนคลับ เอฟ ซี บ่พ่อจ๋า
ครับ น้อยมันนี่ก็เขาดีดอกบนลางบนลางมาเดียว เขาถึงเล่าเขาถึงน้อย ผู้ซื้อก็ พอใจอยู่ดอก คันผู้เบิ่งกับเบิ่งอยู่ห่างละจะเฝ้าซื้อ เบิ่งเพิ่นเอาอยู่ เบิ่งเพิ่นเอาอยู่ห่างละจะเฝ้าซื้อ
<laughs>
เขาดีปานเนี่ย
เขาดีคักเนาะพ่อ
เล่าก็บ่รู้จักเสีย
แม่น
เขาดี
เออ
โอ้ยยังไงแบบจะเบิ่งอยู่ห่างละ ถ้า ถ้ายามใดมันหลุดก็ละจังซื้อ
<laughs> เออ
<laughs> ผู้ซื้อก็ ผู้ซื้อก็ได้แต่ละว่าตอนน้อยนี่บ่หลุดจักเสียกับเขาดีปานเนี่ย
แม่นพ่อแม่น
น้อยกับเล่าก็คือกันละเขาก็บ่หลุดคือกัน แต่ว่ามันก็ ก็ผู้เขาซื้อก็ซื้ออยู่แล้วว่าผู้ลางคนก็เบิ่งซื้อก็มีคือกันว่า ผู้ลางคนก็ซื้อซื้ออยู่บ่เซาดอกผู้เขาซื้อนั่นน่ะไง วันนี้เขาถือ น้อยก็ถือหลายเล่าก็ถือหลายมื้อนี้โทรมาตรวจตรวจแล้วถือเล่าอ่ะ
ป้าดโธ่ โอ
โอ้หลายงวดเราก็นั่นว่ามันติดต่อกันมาหลายงวดเขาว่าบ่รู้จักเที่ยว่าซั่น้
้ โอ ยดีใจนำเขาเจ้าเนาะพ่อเนาะ
ครับว่ามันก็ซ้ำมันเขาก็เฝ้าเอาจะนองจะแต่เบิ่งแนวซั่นดอกจะแต่เบิ่งดูเอาโลดว่าซั่นดอก
แม่น จ้า
มันก็เป็นตาเสียดอกครับมันเขาหลายตัวมันก็บ่เป็นหยังหรอกว่าต้นเขา จะก็บ่อยากได้หลายแต่ได้แต่ละน้อยๆก็โอนต่อว่าซั่นดอก สุดท้ายละเล็กละน้อยไปก็ได้ดอกมันมีหลายเสียอยู่ดอกมันมีออกดูครับน้อยครับเล่าอย่างว่าซั่นดอก
<laughs>
เขาทุกเที่ยมันก็ได้ดอกว่าซั่นดอก
อืม ค่ะ
พอใจอยู่ แต่ ผู้เสก็บ่มีวันเขาแหวงวันแล้วมันก็ บ่เสียเงินดอกแต่บ่ได้เองนั่นละ
จ้า
ว่งก็ได้เนาะ
แม่นพ่อแม่น
ครับก็นั่นล่ะคำแนะนำก็ได้
จ้าพ่อก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆเนาะพ่อเนาะขอให้ตัวเลขแนวทางของพ่อเฮงๆปังๆ เข้าสี่น้อยห้าน้อยหกน้อยคือเก่านะคะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะถ้ามักถ้าชอบก็จัดเลยนะคะอย่าเฝ้าอย่าอย่ามึงซื่อๆพ่อพมว่าอย่ามึงซื่อซื้อโลด น้อยๆก็เอาซ้ำพ่อตามความสามารถของเฮาเนาะพ่อเนาะ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพ่อขาขอบพระคุณมากค่ะพ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ